กูยอมรับกูเสือกจ้าลูก อืม ทีมเสือก อืม ก็เสือกทุกเรื่องจริงๆ ทำไมอ่ะ ก็มันมีข่าวเปิดไปหน้าไหน เปิดไปทีวี ช่องไหนช่องไหนก็มีแต่ข่าวนี้ เปิดไปช่องไหนก็มีแต่เรื่องนี้ ไม่ให้เสือกเรื่องนี้ให้เสือกเรื่องไหนอ่ะ ถูกป่ะ ติดเทรนแฮชแท็กขนาดนั้นน่ะ ไม่เสือกได้ไง เมื่อวานนี้มีผู้ใหญ่อ่ะ เขาก็โทรมาบอกว่าเรื่องนี้พี่ขอ แม่ไม่น่ายุ่งตั้งแต่แรกก็จบ ไม่ ไม่ได้ยุ่ง ตั้งแต่แรกไม่ได้ยุ่งเลย นั่งอ่านข่าวเงียบๆอยู่เฉยๆ จนกระทั่งมีความรู้สึกว่าการกระทำของเขาบางครั้งเนี่ยเราเคารพในตัวพี่มดดำเราเคารพในตัวพี่เคารพในตัวพี่มดดำเคารพในตัวพี่หนุ่มกรรชัยเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้คำแนะนำดีๆกับเราและทุกคนในวงการมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งเราเห็นว่าอ้าวตายแหละ ผู้ใหญ่พูดหนูไม่ฟังลูก เราก็เลยอ่ะก็ออกมาพูดในมุมของเรา พูดในเฟซของเรา ไม่ได้ยุ่งอะไรกับใครเลย ไม่ได้ยุ่งอะไรกับใครเลย สงสารทั้งสองคน ตอนเนี้ย อ่ะพูดชื่อเลย สงสารตอนเนี้ย น้องจอนอ น้องจอนอเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยากทำแบบนี้หรืออยากให้เรื่องมันจบ แต่ไปที่ทางไม่ถูก เขาต้องการที่ปรึกษาที่ดี ทีเนี้ยเราก็เลยเป็นห่วง แต่เมื่อวานก็บอกพี่พี่ชายที่เคารพรักกันไปแล้วนะคะ พี่ชายเขาก็โทรมาพูดเรื่องน้องเจนนี่ บอกน้องก็ร้องห่มร้องไห้บอก พี่น้องจะร้องไห้ อย่างเดียวไม่ได้ น้องต้อง น้องต้องแก้ไขด้วยพี่ คือตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องแบบ กลายเป็นเรื่องความไม่น่ารักแล้วอะเข้าใจปะ คือน้องอะเป็นคนน่ารักโดยส่วนตัว แต่เรื่องราวต่างๆมันทำให้น้องไม่น่ารักเพราะน้องต้องออกตัวอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่แก้ไขได้ก็คือน้องลูกแสดงน้ำใจไงลูก คนไทยเขารักคนมีน้ำใจ แค่นั้นเอง บีบน้ำตาให้คนสงสารทำได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทำ บีบน้ำตาเลย หรือจะร้องไห้จริงๆก็ได้ ถ้าถ้าหนูรู้สึกเสียใจจริงๆ หนูร้องไห้ก็ได้ ถ้าเสียใจจริงๆ ถ้าแบบว่าบีบน้ำตาเพื่อแก้ไขปัญหา ก็ได้ จะทำอะไรก็ได้นาทีนี้ แต่อย่าไม่มีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ แค่นั้นเอง มันไม่ มันดูไม่น่ารัก มันดูไม่น่ารักลูก บีบน้ำตาเหมือนในหนังอะบางทีนางร้ายบีบน้ำตาตอนจบย้ายมาทั้งเรื่อง มาร้องไห้แค่ตอนสุดท้ายเรายังให้อภัยเลย เข้าใจไหม แต่อย่า แต่อย่าไม่มีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ แค่นั้นเอง มันในวงการเนี่ยมันแคบ หนูลูก เขารู้กันหมด